มึงเห็นดีกับกูแน่
เจ้ายายังโชคดีที่มีแม่คอยโอบอุ้ม ตามมาติดติด
โอ๊ย
ไม่ทันได้ตั้งตัว
เหมือนเขี้ยวมึงจริงๆเลย
อะไร
ทำไม
มึงนี่เล่นดีเผลอนะไม่ให้กูตั้งตัวนะทำไม
อ้าว
มึงไปโมโหอะไรมา
อ้าว
กูตบนะนี่
เอามาสิมามา
เฮ้ย
วันนี้กูสู้ตายด้วย
เอ้า
มานี่เลยมึงมานี่
มามาสิมาสิกูอยากมีเรื่องเหมือนกันเนี่ยมา
มานี่เลย ไอ้เท่า
ทำไม
มึงนี่อยากจะมีเรื่องนักใช่ไหมที่กูเป็นวันเนี้ยนะกูเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวกูเองหรอกกูทำเพื่อลูกกู
แล้วมึงจะทำไม
อ้าผักผัก
โอ๊ยเอ้า
ผัก ผักกูผักกูเหรอ ผักกูเหรอมึงนะไม่ต้องไปเที่ยวหาเรื่องใครเขาแล้ววันเนี้ยกูอีบุญนาคสู้ตาย
มึงอยากจะมีเรื่องกับกูเหรอ
เออ
มึงเก่งนักเหรอ
เออ
ได้วันนี้กูจัดให้
โอ้โห ตบกูเหรอกูด้านมือมานานแล้วไอ้เท่า
โอ๊ย โอ๊ยอีนัก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหย เฮ้ย
ฮะ ทำไม
อะไร
อ๋อมึงเก่งนักใช่ไหมมึงกับ
ทำไม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีนาง
อย่าจับกู อย่าจับ
อีนาง
ทำไมมึงกับ ยังยังยังไอ้นี่เล่นลิเกไม่สมบทบาทไอ้นี่ยังไง มึงโดนหนักนะถ้ามึงทำแบบเนี้ย มึง
โอ๊ยโอ้โห อีนางมึงชอบเล่นอย่างงี้เหรอวะ เฮ้ย
ทำไม
กูเจ็บ
ก็กูก็ทำให้มึงเจ็บไง
โอ้ย
ทำไม
มึงจะเขย่าเสียงทำไมฮะมึงจะเขย่าเสียงทำไม
อ้าวแล้วมึงอ่ะจะยอมกูได้หรือยังล่ะ วันนี้กูไม่เบี่ยงซ้ายกูไม่เบี่ยงขวากูเป็นทางตรงๆนี่แหละ
อีนะ
ทำไม
กูเจ็บไปหมดแล้ว
อ้าว งั้นมึงก็ตอบมาให้ชัดถ้อยชัดคำว่ามึงจะยอมกูได้หรือยัง
โอ้ยนะ ใจเย็น หยุด ใจเย็น กู ยอมมึงก็ได้
มึงแน่ใจนะ
แล้วมึงก็เอาเท้ามึงเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุเดี๋ยวนี้เลย นะ กูขอร้อง กูโอ้ย
เดี๋ยว
อะไรอะไร
มึงเดี๋ยวมึงไม่ต้องสืบพันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลง กูฟังมึงมามากแล้ววันนี้มึงต้องฟังกูและตั้งใจด้วย มันน่าโมโหจริงเลย ทำไมมึงทำอะไรกู ฮะ อย่ามาเก่งลับหลังกูนะ แม้มึงอะมึงมึงมึงเก่งเก่งเก่งเดี๋ยวกู ซัดนะ
ก็กูเก่งไง
มึงนั่งลงดีๆเลยแล้ววันนี้มึงกับกูเนี่ยมาคุยกันอย่างจริงจังสักทีหนึ่งเถอะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น นะมึงใจเย็นสักอย่างนะ กู